สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารกับ Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2025 ค่ะ วันนี้ตลาดคริปโตเปิดเดือนตุลามาค่อนข้างคึกคักเลยนะคะ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยดีดตัวขึ้นน่าสนใจมาก แต่ก็น่าคิดนะคะ เพราะมันสวนทางกับข่าวใหญ่ที่สหรัฐที่เพิ่งเข้าสู่ภาวะ government shutdown ไปเมื่อวานนี้เองคำถามคือ ไอ้ปรากฏการณ์ Uptober ที่รอๆกันเนี่ย จะมาจริงไหม หรือมันเป็นแค่แรงกระเพื่อมสั้นๆ ท่ามกลางความไม่แน่นอนกันแน่ค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็อิงจากภาพรวมตลาดณวันที่ 1 ตุลาเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีสัญญาณหลายอย่างที่น่าสนใจจริง ๆ ทั้งเรื่องราคาแล้วก็สถิติเก่าๆ เกี่ยวกับเดือนตุลา แล้วก็แน่นอนมุมมองจากนักวิเคราะห์หลาย ๆ คนด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มที่ภาพรวมราคากันก่อนเลย Bitcoin BTC นี่เหมือนพุ่งแรงทะลุแนวต้านไปเลยนะคะ แต่แถวแถว16,600ก่อนจะย่อมานิดหน่อยแถวแถว16,200กว่าๆก็ยังบวกอยู่ประมาณ 2.6%นะคะ ถือว่าเป็นการเบรกขึ้นมาชัดๆเลยหลังจากที่นิ่ง ๆ ไปก่อนหน้านี้
ถูกต้องครับ ตอนนี้แนวรับสำคัญที่ต้องจับตาเลยก็คือโซน 140,000ถึง 150,000ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราไปดูสัญญาณทางเทคนิค อย่างพวกเส้น EMA หรือ Parabolic SAR เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังชี้ไปในทิศทางเหมือนเป็นขาขึ้นระยะสั้นอยู่นะครับ
อืม ค่ะ แล้ว Ethereum อะคะ ETH เป็นไงบ้าง เห็นว่าก็ตามมาติด ๆ เลย
ใช่ครับ ETH ก็ไม่น้อยหน้า พุ่งตาม BTC มาเลย จากแถวแถวๆ4,150 ขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ 4,300 เหรียญ บวกไปกว่า 3%เลยนะครับ ในเวลาแป๊บเดียว
โห แรงเหมือนกัน
ครับ แม้จะยังห่างจากจุดสูงสุดเดิมหรือ all time high อยู่พอสมควร ประมาณสัก 16%ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่แรงใช้ได้เลยครับ แล้วก็สำหรับ ETH นะครับ จุดที่น่าสังเกตคือสัญญาณ Parabolic SAR เนี่ย มันเพิ่งพลิกกลับมาอยู่ด้านล่างราคา ซึ่งตามเทคนิคแล้วก็อาจจะบ่งชี้ถึงโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นระยะสั้นได้เหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วที่เมื่อกี้เราพูดถึง Uptober กันนะคะ ที่ได้ยินบ่อยๆ คือมันมีความเป็นมายังไงเหรอคะ ทำไมต้องเรียกเดือนตุลาแบบนี้
อ๋อครับ คือมันเป็นศัพท์ที่มาจาก community คริปโตเขานะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเดือนตุลาคมมักจะเป็นเดือนที่บิตคอยให้ผลตอบแทนเป็นบวกค่อนข้างดี อย่างข้อมูลย้อนหลังไปดูปี 2021 นี้บวกไปเกือบ 40%เลยนะครับ ปี 2023 ก็บวกไปราว 28.5%ปี 2024 ล่าสุดก็บวกไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
โห สถิติดีเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วข้อมูลจาก CoinGlass ก็ยืนยันแนวโน้มนี้ด้วยนะครับว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตุลาคมกับพฤศจิกายน เป็น 2 เดือนที่ผลตอบแทนดีที่สุดเลย และที่น่าสนใจมากๆ คือ เดือนกันยาที่เพิ่งผ่านมา ปกติเนี่ยเดือนกันยาจะเป็นเดือนที่ตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ปีนี้ 2025 Bitcoin กลับปิดบวกไปได้ตั้ง 6.6%
เอ้าเหรอคะ
ครับ ซึ่งบางคนก็มองว่า เอ๊ะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณส่งที่ดีสำหรับการเข้าสู่ Uptober จริง ๆ ก็ได้ครับ
อืม ก็น่าสนใจแต่ว่าถึงสถิติจะดูดีก็ดันมีเรื่อง US government shutdown เข้ามาแทรกพอดีเลย ตั้งแต่ 1 ตุลาสหรัฐก็เข้าสู่ภาวะนี้แล้ว เรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะกับตลาดคริปโต
ครับ เรื่องนี้น่าจะส่งผลได้หลายด้านเหมือนกันนะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ย การพิจารณาอนุมัติพวกกองทุน ETF ต่างๆ โดยเฉพาะพวก Spot Bitcoin หรือ Ethereum ETF จากกลตสหรัฐ หรือ SEC เนี่ย ก็น่าจะล่าช้าออกไปอีกนะครับ เพราะหน่วยงานรัฐบางส่วนหยุดทำงาน
อ๋อค่ะ
อย่างที่ 2 คือสภาพคล่องในตลาดการเงินโดยรวมอาจจะลดลงได้ แต่อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนบางส่วนหันมามองสินทรัพย์อย่าง Bitcoin หรือ Ethereum มากขึ้น เพื่อใช้เป็นการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge นะครับ จากความไม่แน่นอนทางการเมืองเศรษฐกิจ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถือว่าซับซ้อนทีเดียวครับ
ค่ะ แล้วถ้าดูเฉพาะเงินทุนที่ไหลเข้า ETF ล่ะคะ ตอนนี้ยังโอเคอยู่ไหม ยังมีคนสนใจอยู่หรือเปล่า
ข้อมูลล่าสุดจาก SoSoValue ยังดูดีอยู่นะครับ คือ Bitcoin ETFs โดยรวมเนี่ยยังมีเงินไหลเข้าสุทธิหรือ Net Inflow อยู่ที่ประมาณ 430 ล้านดอลลาร์ นำโดยกอง IBIT ของ BlackRock นะครับ ไหลเข้ามากที่สุดเกือบ 200 ล้านดอลลาร์
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ตามมาด้วยกองของ ARK และก็ Bitwise ก็แสดงว่าความสนใจจากสถาบันยังคงมีอยู่ครับ
แล้วฝั่ง Ethereum ETF เป็นไงบ้างคะ เหมือนกันไหม
ฝั่ง Ethereum ก็มีเงินไหลเข้านะครับ ราวๆ 127 ล้านดอลลาร์ แต่ว่ามีจุดน่าสังเกตคือเงินทั้งหมดเนี่ยมาจากกอง ETHA ของ BlackRock แค่กองเดียวเลย
อ้าวเหรอคะ กองอื่นยังไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับ กองอื่นๆ ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสะท้อนว่าความเชื่อมั่นหรือความสนใจใน ETH ETF ตอนนี้มันยังกระจุกตัวอยู่กับผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดอยู่ครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนมีทั้งสัญญาณบวก แล้วก็ปัจจัยที่ต้องระวังเยอะเลยนะคะ แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ในตลาดตอนนี้ล่ะคะ เขาเห็นตรงกันไหมหรือว่าเสียงแตกกันไปเลย
เสียงค่อนข้างหลากหลายเลยครับ อย่างซาซาเทกิล่านี่เขาก็ชี้ว่า แม้จะมีการขายบิตคอยน์ออกมาเยอะจากพวกรายใหญ่หรือวานะครับ ในช่วงสิงหากันยา แต่ถ้าราคายังยืนเหนือ12,000ดอลลาร์ได้เนี่ย ก็ยังมีโอกาส rebound ไปถึง180,000ดอลลาร์ได้เหมือนกัน
โหก็ยังมองบวกอยู่นะคะเนี่ย แล้วมีใครที่มองแบบระมัดระวังกว่านี้ไหมคะ
มีครับ อย่าง Crypto Capo เนี่ยเขามองว่าตลาดอาจจะยังต้องการการปรับฐาน หรือแบบว่า reset ระยะสั้นก่อนนะ เพื่อสร้างฐานที่มันมั่นคงกว่านี้ ก่อนที่จะไปต่อได้จริงๆ
อืม
ส่วน Crypto Russ ก็มองต่างมุมไปอีก ว่าการที่เดือนกันยาปิดบวกได้เนี่ยแหละ คือฐานส่งที่ดีเลยสำหรับขาขึ้นรอบใหม่
แล้วนักวิเคราะห์สายกระทิงอย่างทอมลีจาก Fundstrat ล่ะคะ ยังมั่นใจเป้าเดิมไหม
ทอมลียังคงเป้าหมายเดิมครับ คือมองว่าบิตคอยน์มีโอกาสไปถึง 200,000 ดอลลาร์ได้ภายในสิ้นปีนี้
โอ้โห
ครับ ก็จะเห็นว่ามุมมองยังแตกต่างกันพอสมควรเลยครับจอห์นนี้
ค่ะ เข้าใจเลย สรุปแล้ววันนี้เราก็เห็นราคา BTC ยืนเหนือ16,000ส่วน ETH ก็กลับมาแถวๆ 4,300 ดูเหมือนจะรับกระแส October ในทางสถิตินะคะ เงินไหลเข้า ETF ก็ยังดีอยู่ แต่ก็มีความไม่แน่นอนจากเรื่อง government shutdown แล้วก็มีสัญญาณเตือนเรื่องแรงขายจากวาฬเข้ามาด้วย
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะครับว่า การดีดตัวขึ้นครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้น October อย่างที่หลายคนหวังจริง ๆ หรือมันเป็นแค่ปฏิกิริยาระยะสั้นๆ ต่อข่าว แล้วท่ามกลางภาพใหญ่ที่มีทั้งความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แรงกดดันจากปัจจัยมหภาคต่างๆ รวมถึงมุมมองนักวิเคราะห์ที่ยังเสียงแตกกันอยู่เนี่ย ไอ้สัญญาณบวกทางเทคนิคกับอารมณ์ตลาดที่เริ่มกลับมาคึกคัก แบบว่าเริ่มมีไฟขึ้นมาเนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานปัจจัยลบต่างๆ ได้นานแค่ไหน อันนี้น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ หากชื่นชอบการเจาะลึกข้อมูลข่าวสารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญในโลกคริปโตค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ